เย้สวัสดีพวกเรา วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกับ Windows Man ดูเว้ย
เออสวัสดีสวัสดีเออ
โอ้โห มาดูกันนะครับว่าวันนี้ใครจะแอบได้เยอะกว่ากันและใครจะหาได้เยอะกว่ากันนี่กติกาง่ายๆก็คือเราต้องหมุนวงล้ออันนี้ถ้าเกิดใครได้สีแดงเนี่ยจะต้องเป็นคนหาและที่เหลือไปแอบโอเคหรือเปล่า
โอเค
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนหาเนี่ยสามารถเอาไม้ตีจนสลบไปได้เลย
เอาแล้วคนโดนตีอะตีกลับได้ไหมอะ
ไม่ได้เราต้องหนีอย่างเดียว
ทำไมอะ
เดี๋ยวเจ้าหมีอันนี้ไม่ได้เป็นเกมต่อสู้หรืออะไรมันเป็นเกมซ่อนหาแกเคยเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใครตีฉันฉันก็ต้องตีกลับเปล่า
ดีอะงั้นเอาอย่างนี้ฉันให้เกียรติแกแกหมุนก่อนเลยอะ
แต่ฉันจะเกลียดแก
โอ้ฉันก็เกลียดแกเหมือนกันแหละ
อ๋อเกลียดเหรอเกลียดฉันเหรอลงหนุ่มไปเลย
โอ้ เดี๋ยวกติกาห้ามเอาปืนมา
ไม่อยากไปเข้า Nether เลย ไม่รู้ฉันเป็นคนฉันเป็นเจ้าของเซิร์ฟ
หมุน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  ฟึบสีแดงไหมสีแดงไหมสีแด
หมุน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  ไม่ใช่สีแดงสียี่
ง อ้าว
ไม่ได้เป็นคนหายี่ยี่ยี่วายวายวายยี่ยี่ยี่
เจ้าหมี ไปหาที่แอบก่อนเลยอ่ะ
วาย ฮ่าฮ่าแอบแล้วแอบ
โอเค อ่ะกระต่ายไปก่อนเลยปึ๊บกระต่ายชึบชึบชึบสีอะไรสีอะไร สีเขียวอุ้ยเขียวไปแอบก่อนเลยเจ้ากระต่าย เหลือ Window Man
เอ
Window Man
อ
ลองดูสิ
ฉันจะหมุนแล้วนะโอเค
หมุน จือดูสีสีแดงสีแดงสีแดง สีแดงเอา Window Man สีแดง
เอ อฉันเป็นผู้ตามหา
อ๋องั้น นี่เจ้า Window Man มานี่หันหลังเข้ากำแพงนี้
เออ
หันหลัง
เออได้ได้ได้เออเออ
นับ 1 ถึง
หนึ่ง
20
โอเค หนึ่งสอง
แอบหาที่แอบ
สามสี
เจ้าหมีแกไปไหน่กันเนี่ยแอบตรงไหนดีเนี่ย
ห้า
ตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยแอบตรงนี้ดีกว่าโอเค นี่แหละ
โอ้ยฉันนับถึง20แล้วนะพร้อมกันหรือยังเหรอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอุ้ยตรงนี้ดีกว่า
เออฉันจะตามหาแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่มีทางหาเจอหรอก
พุ่มหญ้าหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่อยู่ตรงนี้ฉันเข้าไปหาในคฤหาสน์แล้ว
เจ้าหมีได้ยินฉันไหมเจ้าหมี
เงียบขี้จะไปพูดทำไมเล่าเว้ย
เอาก็ แอบอยู่มันไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเราก็ไม่ได้บอกสถานที่ไงเราก็พูดกันได้นี่
เอา แกไม่ได้อยู่สถานีอะไรฉันเห็นแกจมน้ำอยู่
เดี๋ยวฉันไม่ได้อยู่ในน้ำ
เอ้าเราต่อตอร์ปิโดไม่ได้อยู่ในน้ำแสดงว่าอยู่ที่อื่น Window Man ไปหาที่อื่นเลย
นี่ฉันพูดไม่ได้
อยู่ในคฤหาสน์เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไหนขอดูซิ ปุ๊บปุ๊บ
อยู่ตรงไหน
ปุ๊บ นี่ถ้าเกิดเจอเนี่ยสามารถเอาไม้ตีได้เลยนะ
โอ้ยถ้าเจอนะฉันจะตีให้ไม่เลี้ยงเลยคอยดูเถอะขอฉันหาก่อน
โอ้ขอให้เจอเถอะโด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 
อยู่นี่ปะวะปุ๊บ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 โอ้ยเราแอบเนียนมากเราแอบนี่ดีกว่าแอบที่ใหม่
โอ้โหไปบอกทำไมเดี๋ยวมันก็เลยขึ้นมาหรอกโอ้ที่สูงอ่ะ
อยู่ที่สูง
ไหนเจ้าหมีอยู่ไหนเนี่ย
บนหลังคาหรือเปล่าเนี่ย
บอกฉันก็อยู่ที่สูงไง
ฉันไม่เห็นเจ้าหมีเลยเดี๋ยวนะแล้วเจ้ากระต่ายไปไหนเนี่ยอยากแอบด้วยอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อยากอุ๊ย
จะเดี๋ยวฉันเห็นอะไรแวบๆแวบๆแวบๆเมื่อกี้เนาะเดี๋ยว
ไม่นะ ไม่นะ
อยู่ในห้องหรือเปล่าออกมาซะดีๆ
บายเจอแล้ว บายฉันอยู่นี่ไปแล้วว้าวไปแล้วไปแล่้วว้าวโอ้โอ้อย่าโอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
ตายแกเสร็จฉันแน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เนี่ยตายตาย เป็นไงล่ะฝีมือฉันเจอนายคนแรกเลย ว่าแต่คนอื่นไปไหนกันหมดเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวฉันวิ่งตามหาต่อแล้วกันนะ
งั้นฉันไม่เป็นตากล้องแล้วกันโอเคครับก็ต่อตอร์ปิโดไปคนแรกนะครับอุ้ย เจ้ากระต่าย
โอ้ ก็ตายโอ้โห
โอ้โดนแล้วเจ้ากระต่าย
นี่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 แหละนี่แหละหัวนี่แหละ
โด นแล้ว โดนแล้วนั่นแหละ
จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนโอ้ยนี่วิ่งกันอย่างนี้ใช่ไหมได้เอาบาซูก้าไปกินหน่อย
โอ้โห เรียบร้อย โอ้
นี่แน่วิ่งเร็วเหลือเกินฉันวิ่งแทบจะแบบไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยขาจะทรุดอยู่แล้วเนี่ย
กระต่ายไปเป็นคนที่สองนะครับ
แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
มันไม่ใช่คนมันเป็นตัวหมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
อ้าวทำไมเรียกฉันเป็นตัวฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนพวกแกนะ
นี่ เอ๊ะ
เสียงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหรือเปล่านี่
ข้างบนเปล่าไหนขอดูซิ
ไอ้ยังไม่บอกกี่ข้างบนเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าขึ้นมาดิอย่าขึ้น
ฉัน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้
มาอย่า
ขอ
ยังไม่เห็นเจ้าหมีเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
หน่อย
ฉันบอกเลยว่าแกหาฉันไม่เจอหรอก
หายากแน่เลย
อยู่ไหนเนาะ
One eternity later.
ฉันกลายเป็น Windows แล้วฉันจะช่วย Windows หาฮ่าฮ่า
Windows อะไรของแก Windows 98 95
ดูนะเดี๋ยวฉันหาเจ้าหมีเจอแน่เจ้า Windows Man มาช่วยกันเจ้ากระต่ายมาช่วยกันเร็ว
ถ้าแกเป็น Windows ฉันก็เป็นดอดิมาดิ
เจ้า
ช่วยกัน
มาดิ
กระต่ายปลอมตัวเป็น
หน่อย
Windows เร็วนี่ฉัน
มาดิกล้าวก็มาเหอะ
ไหนใบ้หน่อยอิดใช่ไหม อิฐ
ใช่เป็นอิฐบอกไว้ก่อนเลย
อ๋ออิฐข้างล่างแน่เลย
มีเตาแก๊สด้วย
เออไม่แน่นะ
ฮะ ข้างล่างหรือเปล่าลองไปดูซิเฮ้ยตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวฉันลงไปดูเอง
เตาแก๊สตรงนี้เหรอนี่ไงมีอิฐแล้วก็มีเตาแก๊สทำไมเนียนจังเลยอ่ะ
โอ้ฉันหาไม่เจอ
ฉันบอกแล้วไงฉันรอตรงนี้มานานแล้วเนี่ย
ชั้นไหนใบได้ปะ
อ่ะฉันไปก็ได้อ่ะส่งโค้งให้อ่ะใต้ดินนะ
ใต้ดินใต้ดิน
ใต้ดิน
ใต้ดินโอเค อิฐเยอะๆ
ใต้ดิน
อิฐเยอะๆนี่
อีกเยอะๆตรงนี้ไม่ใจนะ
ไหน ไม่ใช
ตรงนี้ไม่ใจนะ
่ ตรงน้ำเหรอไหนอะน้ำไม่มี
น้ำ
ห้องนี้เปล่าอะไหนขอดูซิ
เออไม่แน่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 อาจจะเจอก็ได้
นี่ไง
อ้า
หนึ่งตัว
วคนนี้จริงๆด้วย
สองตัว
อ้าว
เด้กติกาห้ามยิง
เอาฉันไม่เหลือคนสุดท้ายไงบอกไว้ก่อน
เจ้าหมีขี้โกงอ่ะ
ส่งน้ำหนัก
เอาล่ะตานี้เนี่ยแกเป็นเลยเพราะว่าแกโกงอ่ะ
อะไรอ่ะฉันเป็นคนสุดท้ายอ่ะที่จริงแกต้องเป็นจังหวะแกต่อจะมีโดนฉันบอกเลยโอ้ให้ฉันเป็นก็ได้ฉันอยากทรมานพวกแกอยู่แล้ว
แกโกงอ่ะ พวกเราจะแอบกัน3คนแล้วก็ให้หมีเป็นคนเดียวไปนับ1 ถึง 20เลยไปเร็วพวก
แอบไปเลยแอบไปเลย แอบเลย
ไป
โอเค
เรา
แอบกันไปเร็ว
อ่ะ หนึ่งสอง
ตรงไหนดีตรงไหนดี
สาม
นี่ชั้นบนดีกว่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 5 6 7
เอ้ยเดี๋ยวทางไหนทางไหนชั้นบนทางไหน
18
หาชั้นบนไม่เจอเลยเฮ้ย
19
บันไดบันได
19 นิด
บันไดอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
19หน่อย
แป๊บหนึ่ง
19.999จะ 20แล้วนะ19อีกนิดนึง20
โอเคเรียบร้อย
ตายแน่พวกแกต้องตายแน่อุ้ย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 อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
นี่ วงแมลงวงแมลงวงแมลงมา แมลงทอดฉันรู้แล้วอยู่ไหนดูแล้วกัน
โอ้
อะจิ๊ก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 
โถ
อะจิ๊ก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 
ดี
นี่ยายอย่าลงไปสิมีวิ่งหนีด้วยเหรอเนี่ยตอนนี้หรือเปแข็งเนี่ย ตายแล้วไม่อยู่กับที่เลยนะเราเนี่ยอยู่ไหนอยากให้ฉันเจอนะเดี๋ยวก่อน
ไม่มีทางเจอหรอก
Oh my God.
อยู่ไหนเดี๋ยวก่อนไปล่าตัวอื่นก่อนก็ได้มันเป็นพวก
เป็นการหลอกล่อต่างหากเล่า
มีหลอกล่อด้วยอะไรอ่ะโห บอกว่าหมีขี้โกงตัวเองก็ขี้โกงเหมือนกัน
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเจอแล้วอุ๊ยอุ๊ยเจอแล้วอุ๊เจอแล้วอุ๊เจอแล้วอุ๊เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจ้าหมีอยู่ข้างล่างเจ้าหมีอยู่ข้างล่าง เจ้าหมีอยู่ข้างล่างเจ้าหมีอยู่กับวัว
สนุกสนุก
เจ้าหมีเป็นวัวเจ้าหมีเป็นวัว เจ้าหมีอยู่กับวัว
เดี๋ยวต้อง
พวกเราเจ้าหมีอยู่กับวัว
ต้องซุ่มต้อง ต้องซุ่มต้องซุ่มต้องซุ่ม
เออเจ้าหมีอยู่กับบัวเออเดี๋ยวฉันไปส่องหน่อยเออ
เจ้าหมีอยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นหนึ่งอ่ะใครอยู่ระวังนะเข้าบ้านไปแล้วเจ้าหมีเข้าบ้านไปแล้ว
เออ อยู่ชั้นหนึ่ง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเจ้าหมีเข้ามาแล้ว ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะหาไม่เจอแล้วอ่ะ
อาจจะขึ้นชั้นสองก็ได้นะใครจะไปรู้อ่ะเออแต่ฉันน่ะ
หาไม่เจอแล้วอ่ะชั้นหนึ่งหายไปเลยอ่ะเจ้าวินโดว์
นี่บอกไว้ก่อนเลยถ้าอยู่ข้างหลังพวกแกเนี่ย
เออ ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกฉันหลบเนียนขนาดเนี้ยฉันหาไม่เจอ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยบอกเคยเจอแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเจ้านั่นจกลงอยู่ตรงนี้นี่เองคิดว่าฉันไม่รู้เหรอฮะบอกว่าฉันเป็นวัวใช่ไหมฮะ
หรอ
ฮะฮะ
มา
นี่
อยู่ไหนกันน่ะ
แน่อยู่ใต้ดินไงจ้าลงมาสิลงมาดูเพื่อนแก
ใต้ดินเหรอ
นี่แน
นี่หมีขึ้นมาสิ
่ นี่แน่ นี่แน่
หมีขึ้นมาเร็วเอา แย่แล้วแย่แล้วเว้ย
สองตัวเลยนี่แน่มิวไปอีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ โอ้โดนแล้วโอ้โดนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่แน่ มิวแล้วมิวอีกฉันเลี้ยงไข่บอกไว้ก่อนเลย
โอ้เวียนหัวเจ้าหมีเอาอาวุธอื่นได้ไหม
รู้จักเป้าเลี้ยงไข่เลี้ยงไข่เลี้ยงไข่ไงอาวุธเนี้ยแหละเลี้ยงไข่ดิให้มันมึน
อะไรเนี่ย
บอกแล้วว่ามีชนะมีเขาปีแพ้
แพ้แล้วเหรอ เอาล่ะตาดีฉันเป็นคนหาละกันเดี๋ยวพวกแกแอบนะโอเคมาฉันจะเป็นร่าง Windows Man นี่แหละ
โอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวฉัน
ไปดีกว่า
จะแอบดูนะโอเคพร้อมนะแอบดูนะไม่มีใครทักเลยเหรอ
ดูใช่ไหม
แอบดู โอ้
ไปแล้วเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง
โอ้ โอ้
ไปเร็วไปเร็ว
เร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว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 
โอ้ อะไรเนี่ยโกงอ่ะ
A few moments later.
15 16 17 18 19 20โอเคตื่นแล้ว มา ค้นหาแล้ว อุ๊ยเจอตัวหนึ่งอยู่ชั้น2หรอ โอเค ตรงนี้ชั้นล่างมีไหมอยากจัดการเจ้าหมีก่อนเลยตัวแสบเนี่ย ห้องแดงห้องแดงไม่มี ห้องนี้ไม่มีใต้บันไดมีไหมมีใครแอบใต้บันไดไหมไม่มี เพื่อนๆช่วยกันหาหน่อยสิมีใครแอบตรงนี้ไหมซิงค์น้ำไม่มี ไอเดียดีนะ ให้เหล่าแฟนคลับมาช่วยกันเล่นนะครับเกมซ่อนแอบนะครับใครอยากเล่นอะไรอย่างนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะเผื่อแบบว่าเล่น gmod จะได้ชวนมาได้นะ ชั้นบนแน่เลย เตียงนอน เตียงนอนโอ้เจอแล้วนี่แหละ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 
เออเออเอ้ย เจอด้วยเจอด้วยโอ้ โอ้ my god โอ
นี่แหละ
้
เรียบร้อยเจอ Window Man ตัวแรกอ่ะโอเคใต้เตียงไม่มี แสดงว่าเจ้าหมีก็ต้องแอบใกล้ๆ Window Man นี่แหละแล้วเจ้ากระต่ายก็ต้องอยู่ใกล้ๆด้วย ห้องมืดโอ้โหมืดมากเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ เหมือนจะ ใจเอ๋เจอแล้วเจ้ากระต่ายนี่แหละเจ้ากระต่ายไปไหนเจ้ากระต่ายอ๋อ
วิ่งเร็วตายวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวแกยิงได้ไงเราไปไหนแล้ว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 โอ้เจ้ากระต่ายนี่แหละนี่แหละเจ้ากระต่ายตัวแสบตัวแสบนี่นี่นี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่นี่แหละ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 ตีตีเจ้ากระต่ายหนีไปไหนหนีไปไหนนี่หนีไปไหนโอ้โหกระโดดหยองๆเลยนี่แหละเรียบร้อย นี่บอกว่านะเจ้าหมีมันไปไหน เหลือเจ้าหมีตัวเดียวโห แอบตรงหลังคาซะเนียนเลย เจ้าตัวดีส่งเสียงมาซิอยู่ไหน
ห้อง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  ได้ยินเปล่าห้องห้องฉันอยู่นี่
ว้าว ว้าว แกใช้เวทมนต์นะ
เอาเขาบอกห้ามใช้อะไรไม่ใช่เหรอฉันก็ใช้เวทมนต์ฉันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่รู้
แก นี่ แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรล่ะไปอยู่สำนักไหนมาไม่ต้องแอบเลยนี่แหละโอ้
เอาตายจริงเหรอโอ้ยขอโทษขอโทษโอ้โห
ไหนอยู่ไหน
ไม่บอกไว้ก่อนเลย บอกไว้ก่อนเลยฉันอยู่ตรงซอกไม่บอกใคร
อยู่ จริงเหรออยู่ไหนอ่ะ
ว้าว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 
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ตาต่อมานะครับเจ้ากระต่ายเป็นคนหานะครับพวกเรา3คนเป็นคนแอบมาพวกเราเจ้าหมี tag team กันแล้ว
เร็วเร็วหนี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 เร็ว
เย้ กระต่ายหันหลังไว้สิ นั่นแหละบอกให้หันหลังไงเล่า นั่นแหละ
เร็วนับด้วยบอกไว้ก่อนมันไม่ตายไป
ไม่ได้ ไปเร็วดีเร็ววืบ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 
เดี๋ยวต่อจะไปดูฉันมีที่แอบแล้วฉันจะแอบตรงนี้ละกันเดินมาเร็วเร็ว
ไหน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 
เร็ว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  เดี๋ยวฉันจะแอบตรงนี้เดินมาเดินมา
ฉันหาแกไม่เจอแล้วอ่ะ
เร็วเร็ว นี่ฉันอยู่ในบ้านนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ฉันจะแอบตรงนี้
อ๋อจะแอบตรงนี้
เนียนไหม เนียนไหมอย่าไปบอกมันนะอย่าไปบอกมันนะเนียนนะเนียนนะ
งั้นเดี๋ยวฉันหาที่แอบก่อนเดี๋ยวนะเจ้าหมีฉันไปแอบที่อื่นนะ
เออไปแอบที่อื่นเลยฉันแอบตรงนี้แอบเนียนสุดแล้วบอกไว้ก่อนเลย
โอ๊ยนี่ดีกว่าโอเค ฟึบฟึบโอเค ได้แล้ว ฮ่าฮ่าที่นี่เนียนสุดไม่มีใครมาใต้ดินแน่นอนเมื่อส่วนเจ้าหมีก็อยู่ตรงนั้นแอบตรงนี้เอ้ยใต้บันไดดีกว่าน่าจะเนียนกว่าใต้บันไดเท่สุดๆไป มา โอ้ ไม่ เอาละครับต่อตอปิโดตายเป็นคนแรกโดนเจอเป็นคนแรกนะครับเจ้ากระต่ายนี่แกรู้ได้ยังไงเนี่ย โอเคดูซิว่าจะหาคนอื่นเจอไหมนะครับ โอ้
อะไร
ไม่มีอะไรอ๋อ อ้าว
อะไรยา
โดนแล้วคนที่สอง
นี่แกแค่ตอนจะไปดูแกเป็นคนไปใช่ไหมฮะ
ไม่ โทษทีมันหลุดขำว่ะ
แกไปชัดๆเลยอ่ะ
มันหลุดขำว่ะ
แกคนเดียวฉันอุตส่าห์แอบเนียนนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเจอ
ดูดิ
เด้ เจ้ากระต่ายไปหาคนที่สอง
ไปหาคนที่สอง ดูมันดิดูมันทำดิดูกระต่าย
โทษทีฉันหลุดขำละลืมปิดไมค์ <laughs> อ๋อ เจ้ากระต่ายหาตัวที่สองนะครับดูซิว่าไม่ใช่สิตัวที่สามนะครับว่าจะเจอไหมเจ้าหมีจะเดินมาทำไม
เดินไปเป็นเพื่อนกระต่าย
อ๋อ
เจ้ากระต่าย นะจะเป็นดูเจ้ากระต่ายกำลังไปห้องข้างบนชั้นสอง
อ๋อ
อยู่ห้องกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปเจ้า
อ๋อ
เน่เจ้าหมี
วินโด
อย่าใบ
หาไม่เจอหรอกเออ
เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายเจ้ากระต่ายอยู่บนห้องบนหลังคาเนี่ยระวัง
อย่าใบสิ อย่าใบ
หนีเร็ว
โอ้
หนีเร็ว
โอ้โอ้
ถ้าในเมื่อใช้ไม่ชนะฉันก็ให้มันหาไม่เจอดิ
โอ้
เจ้ากระต่ายกำลังลงมาแล้วลงมาแล้วอยู่ชั้น
เจ้า
โอ้
สองอยู่
หมีมันขี้
ลงมาแล้วเหรอโอ้โอ้
ตรงเตียง อยู่ตรง
โกง
โอ้ตรงไหนอ่ะโอ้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 
เตียงไม่รู้ ฉันเป็นตัวปวดจะบอกไว้ก่อนเลย
ฉันเดี๋ยวฉันไปให้เป็นห้องสีเหลืองๆแล้วก็มีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งอ่ะเออ
ได้ยินยาห้องสีเหลืองเร็วเร็วเร็วห้องสีเหลืองเร็วใครฆ่ามัน
ห้องสีเหลืองเหรอ
ห้องใครฆ่ามันได้คนจะชนะเอาเปล่า
ห้องสีเหลืองไหนอะห้องสีเหลือง
ได้
บอกไว้ก่อนหาไม่เจอหรอกเออฉันแอบ
ห้องสีเหลืองมีเก้าอี้
ห้องสี นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่นี่เจ้ากระต่ายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นป่ะเห็นป่ะตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
ไม่เร็ว
นี่ไง
อะไรเรียบร้อย
เดี๋ยวฉันไม่น่าไปเลยเออ
เรียบร้อยนี่เจ้ากระต่ายดูเจ้ากระต่ายตกเจ้ากระต่าย
อ้าว
โอ้
ระเบิดตัวเองตาย
ตกเก้าอี้ตายเหรอ
ตกเก้าอี้ตาย
ตกเก้าอี้ตายโอ้ตก
เอาเดี๋
ไม่ตกเก้าอี้
เก้าอี้ตายเบ
ยวนะ
อะไร
เบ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 
ฮะ
ฉันว่าไม่น่าตกเก้าอี้นะฉันเห็นมือแก
ตกเก้าอี้ตายจริงๆเมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้กระโดดมาอย่างนี้เนี่ยกระโดดมา พี่คนพี่ผมเปิด
แต่ฉันเห็นมือแกถือระเบิดอยู่อ่ะ
โอ้ก็ถือกันงั้นแหละไหนระเบิดไม่เห็นมีรอยระเบิดสักอันเลย
เออจริงด้วยเนาะ
ก็เนี่ยแกถืออยู่อ่ะ
แต่ฉันแค่ถือเฉยๆแต่ฉันไม่มีรอยระเบิดไหนระเบิดไม่มีรอยสักอันเลย
แกทำกระต่ายโกง
ไม่ได้ทำรอยระเบิดไม่มี
นี่ไงพื้นดำปีเลย พื้นดำปีเลย เออ
เน่ โอ้ยฉันว่าไม่ต้องเล่นซ่อนแอบแล้วล่ะถือระเบิดปากันเถอะ
ไปรอบสองไปรอบสอง